สวัสดีครับองอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยววันนี้นะฮะ ได้เดินทางมาที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะฮะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านอาณัตินะฮะ วันนี้รถอยู่แค่คันเดียวนะครับ อาจจะ ให้เพื่อนๆได้ดู แค่คันนี้ฮะคันเดียว เพราะว่า อีกสองคันนั้นก็ไปวิ่งงานจะเข้าตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ผม ได้มาถึง ตัวอำเภอชุมแพละอยู่ท้ายรถอาณัติแล้วฮะ ว่า ฮัลโหล นี่อยู่รถอาณัติเนี่ย ได้โอเค ครับ ครับ ได้ เนี่ยครับ บ้านเฮียเปิ้ลแกก็จะอยู่ติดกันกับบ้าน JP ฮะนู่นเนี่ยมองไปไกลก็จะเป็นบ้าน JP วัน ประมาณเกือบเดือนก่อนๆก็มาที่บ้าน JP ฮะ วันนี้รถแกอยู่บ้านคันเดียว เรามาดูมุมนี้ฮะ เขาเรียกทรงอะไรผมก็ไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> ก็ให้เพื่อนๆดู นี่ฮะคือตัวบ้านเฮียแกเฮียเปิ้ลฮะ สวยฮะคันนี้ ก็ เป็นพระเอก เมืองชุมแพอีกคันหนึ่งเช่นกัน ไม่น้อยหน้าใครฮะ นี่เลยเฮียเปิ้ลฮะ
ได้ลงอันไหนเนี่ยครับ
YouTube ครับ
ไม่ เอาสิเศร้าวะล่ะแอร์เย็นเย็น
นี่เลยครับหน้าตาเฮียเปิ้ลเฮียเจ้าของรถเลย คันนี้เป็นแอร์เชิดชัยฮะต่อเชิดชัยทั้งคันไหมเฮีย ฮะเฮียเชิดชัยครับ
ทั้งคันครับ
ทั้งคันเชิดชัยทั้งคัน เครื่อง คันนี้เป็น อะไร
ขมิ้น
แอร์ฮิปโปเครื่องคัมมินช่วงล่างคัมมินทั้งชุด วันนี้ บอกแอร์เย็นไม่ฉ่ำไม่จัด จ้าน <laughs> เดี๋ยวช่างวันบ้านจะดูให้เฮีย <laughs> นี่คือด้านข้างฮะ สวยฮะทรงนี้ กลุ่มก้อนของ โอเคบัส นี่เลย <laughs> ผมไม่มีสังกัดไม่มีกลุ่ม ข้างในฮะ ขออนุญาตไม่ขึ้นนะฮะยังไม่ได้ติดเครื่องร้อน ก็เป็นสไตล์ของเชิดชัยฮะก็ เห็นกันเลยล่ะ ครับผม อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนิดนึง ชืบชืบชืบ เนี่ยฮะภายในอยู่แถวรถอานัทไหม ครับผม ยูเซนจะออกไป ซอด โรงพยาบาลนี่ไหม โอเคอานัท ครับครับ เนี่ยฮะภายในเรียบง่ายตามสไตล์เชิดชัย ชืบ คันนี้คัมมินทั้งคันนะฮะ นี่ขุมพลังเครื่องเสียง ครับ ก็เรียบ เรียบเรียบง่ายๆ ดูโฉมหน้า ครับผม นี่คือพลพรรคทีมงาน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผม จัดการก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ จะไปเยี่ยมรถบ้านไหนก็คอยติดตามครับ
โอ้ย
ZF ครับ ZF ช่วงล่างแท้คัมมินแท้ทั้งลำ